มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งกำลังรอรถไฟ แล้วจู่ๆก็มีลมพัดแรง จนทำให้กระดาษแผ่นหนึ่งของเขาปลิวไปโดนหน้าผู้หญิงคนสวยที่อยู่แถวนั้น พอเธอหยิบขึ้นมาดูก็หัวเราะออกมาเพราะมีกลิ่นลิปสติกติดอยู่บนกระดาษแผ่นนั้น ทั้งสองไม่ได้แลกอินสตาแกรมกัน หรือพูดคุยอะไรเพิ่มเติมเลย ก่อนจะแยกทางกันไป อีกไม่กี่วันต่อมา ขณะที่เด็กผู้ชายกำลังทำงานอยู่ เขาก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงคนนั้นในตึกฝั่งตรงข้าม เขาอยากให้เธอสังเกตเห็นเขา เลยพับกระดาษเป็นเครื่องบินกระดาษ แล้วโยนออกไปทางหน้าต่าง หวังว่ามันจะลอยไปถึงเธอ แต่ไม่ว่าจะโยนกี่ครั้งก็ไม่เคยถึงสักที สุดท้ายเขาเหลือกระดาษแผ่นเดียว คือแผ่นที่มีรอยลิปสติก เขาตัดสินใจจะใช้แผ่นนั้น แต่ยังไม่ทันได้โยน ลมก็พัดกระดาษแผ่นนั้นปลิวไปอีก ในเวลาเดียวกันนั่นเอง ผู้หญิงคนนั้นก็เดินออกจากออฟฟิศ ส่วนเด็กผู้ชายก็รีบวิ่งออกจากตึกตามไป พยายามจะตามหาเธอในฝูงชน แต่สุดท้ายก็หาไม่เจอ ในขณะนั้น เครื่องบินกระดาษทุกลำที่เขาเคยโยนออกไปก่อนหน้านี้ กลับมารวมตัวกันอยู่ในซอยเล็ก ๆ แล้วจู่ๆมันก็เริ่มบินเอง พวกมันบินมาพุ่งชนเขาให้ตกขึ้นไปบนรถไฟ ในขณะเดียวกัน กระดาษแผ่นที่มีรอยลิปก็ลอยไปนำทางผู้หญิงคนนั้นให้ขึ้นรถไฟอีกขบวน สุดท้าย ทั้งสองขบวนรถไฟจอดที่สถานีเดียวกัน และทั้งสองก็ได้เจอกันอีกครั้ง เรื่องมันอบอุ่น หัวใจมากเลยอะ เหมือนโชคชะตาจะเล่นกล ให้ทั้งสองได้เจอกันใหม่อีกครั้ง เธอว่าถ้าเป็นเรื่องจริงแบบนี้ มันคือพรหมลิขิตไหมนะ